คำถาม อัตนัย กฎหมายระหว่างประเทศ 41451 เกี่ยวกับบ่อเกิดกฎหมายระหว่างประเทศ และความแตกต่างของกฎหมายระหว่างประเทศกับกฎหมายภายใน แตกต่างกันอย่างไร กฎหมายระหว่างประเทศ คือ กฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ทั้งปวงของประชาคมระหว่างประเทศ ที่กำกับควบคุมพฤติกรรมของผู้ที่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายระหว่างประเทศ อันประกอบด้วย รัฐ ซึ่งเป็นบุคคลระหว่างประเทศ ภายใต้บังคับของกฎหมายระหว่างประเทศ Subject of law International law คือ บุคคลระหว่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศ ในความสัมพันธ์ระหว่างกัน เพื่อให้ประชาคมระหว่างประเทศอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุข รูปแบบของกฎหมายระหว่างประเทศมี 3 รูปแบบคือ 1. กฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ 2. หลักกฎหมายทั่วไประหว่างประเทศ 3. กฎหมายในรูปของสนธิสัญญาระหว่างประเทศ สำหรับบ่อเกิดที่มาของกฎหมายระหว่างประเทศ ประกอบด้วยบ่อเกิด 5 ประการ ตามมาตรา 38 ของธรรมนูญศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ บัญญัติไว้ว่า เมื่อจะปรับหลักกฎหมายเพื่อพิจารณาคดี ให้พิจารณาหลักกฎหมายจากบ่อเกิดหรือที่มาของกฎหมายดังต่อไปนี้ มาวางหลักเป็นกฎหมายมาปรับใช้กับคดี คือ จารีตประเพณีระหว่างประเทศ หลักกฎหมายทั่วไป ระหว่างประเทศ สนธิสัญญาระหว่างประเทศ แนวคำพิพากษาของศาลระหว่างประเทศ งานเขียนของนักกฎหมายระหว่างประเทศ ที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่ยอมรับ ทั่วไป ในทางระหว่างประเทศ องค์ประกอบของบ่อเกิดของกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ นั้นมีวิวัฒนาการ มาเป็นเวลานาน จารีตประเพณีระหว่างประเทศนั้น เป็นกฎหมายที่ไม่มีลายลักษณ์อักษร จารีตประเพณีระหว่างประเทศ จะเกิดขึ้นได้ต้องมีองค์ประกอบสามประการดังต่อไปนี้ 1. องค์ประกอบด้านวัตถุ 2. องค์ประกอบด้านเวลา 3. องค์ประกอบด้านจิตใจ องค์ประกอบด้านวัตถุ คือ ข้อปฏิบัติของนานาประเทศ อันเกิดจากการมีตัวอย่าง ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา เป็นทางปฏิบัติของรัฐทั้งหลาย ในแนวทางเดียวกัน มามากพอที่จะทำให้เห็นได้ว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ รัฐจะถือปฏิบัติกันอย่างไร พฤติการณ์ดังกล่าว ต้องเป็นสิ่งที่รัฐมุ่งที่จะยึดถือเป็นแนวทาง ปฏิบัติต่อรัฐอื่น ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และยอมรับการปฏิบัติของรัฐอื่นในทำนองเดียวกัน กับตน องค์ประกอบด้านเวลา คือ การที่รัฐใดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน มาก จนถือได้ว่าเป็นประเพณีในทางปฏิบัติของนานาชาติ ระยะเวลาจะยาวนานเพียงใดขึ้นอยู่กับปริมาณและความถี่ ของการเกิด มีกรณีตัวอย่างขึ้น นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบด้านจิตใจ องค์ประกอบด้านจิตใจ อันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดคือ มี การมีความเชื่อมั่นของรัฐว่า จารีตประเพณีที่ปฏิบัตินั้นเป็นกฎหมาย ของรัฐ มิใช่ปฏิบัติตามจารีตประเพณี เพราะเห็นว่า เป็นกฎหมาย องค์ประกอบด้านจิตใจ องค์ประกอบด้านจิตใจอันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดคือ การมีความเชื่อมั่น ของรัฐว่าจารีตประเพณี ที่ปฏิบัตินั้นเป็นกฎหมาย รัฐปฏิบัติตามจารีตประเพณี เพราะว่า เห็นว่าเป็นกฎหมาย มิใช่ปฏิบัติไปเพียง เพราะมีความสะดวก หรือเพื่อประโยชน์ของตนเท่านั้น องค์ประกอบทั้งสามประการนี้ ที่ทำให้จารีตประเพณี ที่เป็นทางปฏิบัตินั้น มีฐานะ เป็น กฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ ส่วนความแตกต่างในเรื่องขององค์ประกอบ กฎหมายภายใน และการบังคับการ ของกฎหมายภายในกับกฎหมายระหว่างประเทศ คือ กฎหมายภายในมีการกำเนิด มีการ เกิดขึ้นตามกระบวนการ ตามกฎหมายภายในเช่น ผ่านกระบวนการนิติบัญญัติ หรือ อาจ วิวัฒนาการจากจารีตประเพณีเช่นกันก็ได้ จะไปตามกระบวนการตามกฎหมายภายใน มีองค์ประกอบทางด้านนิติบัญญัติเข้ามาเกี่ยวข้อง และมีการบังคับกฎหมาย ก็จะมีองค์กรภายใน ที่ทำหน้าที่บังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย ผ่านกระบวนการทางศาลและฝ่ายบริหาร แต่กฎหมายระหว่างประเทศไม่มีองค์กรกลางที่จะบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย จึงต้องอาศัยเจตจำนงของรัฐในการยอมรับปฏิบัติตามและมีกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยความรับผิดชอบของรัฐที่เป็นกรอบเกณฑ์ในการรับผิดชอบของรัฐในกรณีที่กระทำผิดกฎหมายหรือละเมิดกฎหมาย นอกจากนั้นก็อาศัยกระบวนการทางทูต การแซงชั่น การตัดความสัมพันธ์ทางทูต และมาตรการบอยคอต เป็นต้น การที่รัฐใดถูกประณามในทางระหว่างประเทศ ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงในประชาคมระหว่างประเทศ จึงทำให้รัฐต่างๆพยายามที่จะดำรงตนภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ การดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งทำให้กฎหมายระหว่างประเทศเป็นที่ยอมรับปฏิบัติกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศที่มีบ่อเกิดมาจากสนธิสัญญา ซึ่งรัฐแสดงเจตนารมณ์ผูกพันตนแล้ว ย่อมปฏิบัติตนตามที่ตนได้ผูกพันไว้ จึงทำให้กฎหมายได้รับการบังคับการให้เป็นไปตามสนธิสัญญา ถือว่ากฎหมายมีผลบังคับได้ในทางระหว่างประเทศ